โคล่ามีพิษ
พิษของเราก็คือน้ำปลานะคะทุกคน
โอเคเชอรี่หันไป
กันของเรา
โอเค ดีๆนะ
แก้วไหนดีวะ แก้วดีแล้วกัน
กลัวว่ะ ยิงชุบ <laughs> เชอรี่เริ่ม อ่ะ นี่หลอดค่ะ
เอาเป็นแก้วนี้แล้วกัน บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม ไม่มี
เซฟ เอาเป็นแก้วนี้ค่ะทุกคน บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม เซฟ <laughs> ต่อไปเชอรี่
เอาเป็นแก้วนี้แล้วกัน เฮ้ยขำทำไม
ไม่ไม่ไม่อะไร
ไม่อะ
อะไร
ไม่มึงขำว่ะ
เซฟ หุยแล้วกูแล้วดิ ไม่ มึงอาจจะใส่แก้วเดียวกับกูก็ได้ แก้วนี้แก้วนี้
ใครจะไปรู้
จะกินเลยนะ ไม่มี เนี่ยก็มึงต้องกินไงตาม
ไม่
ก็สุดท้ายก็ต้องเป็นของเชอรี่นะคะทุกคน ฮึบ
ลองชิมดิ
ถ้าใครชอบคลิปนี้
ฝากกดติดตามพวกเราสองคนด้วยนะ